สวัสดีครับเพื่อนๆ ที่นี่ 468 บ้านไผ่ วิถีเกษตรปลอดภัย หัวใจสีเขียว
Los belbalicos cantan con suspiros de amor. Mi neshama, mi ventura están en tu poder. Mi neshama en ventura
ขอบคุณทุกการรับชมและการติดตามของเพื่อนๆเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
están en tu poder.